ที่นี่นะคะก็เป็นจุดชมวิวนะคะของ อำเภอน้ำหนาวนะคะ อันนี้ก็คือหนาวนี้ที่น้ำหนาวเพชรบูรณ์นะคะ เขาก็จะเรียกจุดชมวิวเป็นคิงคองนะคะ ตอนนี้ก็คือมัน อากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองจากตรงนั้นนะคะ ถ้าเราถ่ายรูปจากตรงนู้นที่เป็นช่องๆนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าเป็นผาคิงคองนะคะ เป็นจุดชมวิวของอำเภอน้ำหนาวนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตตรงเงาตรงนั้นนะคะ เหมือนเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ของเขา เป็นวิวภูเขาตรงนู้นนะคะ ว้าย น่ากลัวไหมล่ะ กล้าขึ้นไหม กลัว <laughs> กลัว ที่นี่ก็คือจุดชมวิวของผาคิงคองนะคะ ก็คือเป็น ไฮไลท์หนึ่งนะคะ ที่อยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ใครมาที่น้ำหนาวก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะ ตรงนั้นนู้นนะคะ จะเห็นเป็นผาคิงคองนะคะ สวยงาม วันนี้ท้องฟ้าสดใสด้วยค่ะ สีสวยมาก ก็แนะนำเลยนะคะ